บัดนี้วันที่10กรกฎาคม2568เป็นวันที่71ข้าพเจ้าสุพัฒนาสุรินตาขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินอรหังสมาสพ,าพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระคะวตาธโมธรรมังนัมัสามิสุปฏิปันโนพระคะวโตสาวะกะสังโคสังคังนมามิอระหังสมาสัมพุโธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธารมาโนธานิปารมีจจะที่สติยาวชีวางอ่างพุทธังธรรมังสังคังสารนังขโตปูเชมีราตานาแตยังธรรมังจารามีโสธินาสมันตาจักวารสุอัตตาขัฉันตุเทวตาสัทธังมุนิราชะสุนันตูสักขาโมกขังสักเเกเมจารูเปขิริศิขราตเตจันทลิเขวิมาเน ทีเประเตจคา,าเมตรุนะคะเนเคหาวัตุมิเคเตพุมมาเจย,ยันตุเทวาชาลาทราวิสเมย์ยขาขะคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนิวะระวะจานางสาทาส,สา,ทาวโวเมสุนานตุธรรมสนาการโลอยัมพะททนตาธรรมสนาการโลอยัมพะททนตาธรรมสนาการโลอยัมพะททนตา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพูดทางสารนังฆ่าฉามีทำมังสารนังฆ่าฉามิสังฆังสารนังฆ่าฉามิทุติยัมปิพูดทางสารนังฆ่าฉามิทุติยัมปีทำมังสารนังฆ่าฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังฆ่าฉามิตติยัมปิพูดทางสารนังฆ่าฉามิตติยัมปีทำมังสารนังฆ่าฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังฆ่าฉามิ นาถิเมสารนังอัญยางพุทโธเมสารนังวรังเอเตนาสัจวัชเชนาสุธิเมโหตุสัพพาธานาถิเมสารนังอัญยางธโมเมสารนังวังเอเตนาสัจวัชเชนาสุธิเมโหตุสัพพาธานาถิเมสารนังอัญยางสังโฆเมสารนังวรังเอเตนาสัจจวัชเชนาสุธิเมโหตุสัพพาธาพูดทางนาเม รัตนาภูตะสรีรจิตตังธรรมมังนาเมรัตนาภูตะวิสุทธิสารังสังคังนาเมรัตนาภูตะสุสีลทิฐิเอตังนาเมติรัตนารัตนาแต่แยวหังสัมมาสโมสริตาวตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตาคู่นาโยฆ่าวาสภาวะตังอาสุมีแต่ยามีปีตเทวะวายาถาตีทันเทเอกังวินาตติเรสมาสัมภเวนะ โลเกกัาจิจะจีเลนจะปาตุภูตังคัมบีรายานวิสยังอติทุธาสัตถังมินยูหีปันชิตะชเนหีวิชันยรูปังโลกัมหีเกหิจิกัฐานจูปารานียางเกสัจจิเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยว่าชนะตายาสุวิสุตํามปิสมุปัสตังมนาสีสุธาปสาธาทานางปุญญาธิกานามาสมุตตมาพุณณภูมังทุกขาปามุจจะนามุขาสารานังขาตานางปูชาระเหสุประมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสัจิิกิริยายุปานิสัยทังสัมมากิเลสะมาลาโสทนะสิทิยาจะสาธุหีอาฐากุสเลหูปเสวณียางปาเนหีจะปิสารนางฆามณียะเมวะตัสมาหิตัางติราตนางฆาตามหีตัสมาหิตัางติราตนางสารนางฆตามหาระราตตินที่วางคณะเนสูนัมาสมานาปูเชมาจะปิสาสาตังสุปสัสนาจิตตา ตัฐานูปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนาตฐาสุกะเตนะสุขีภรเวโมเตเชนาตาสะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจทาธรรมะวินยยมหิปามานาภูโตโลกุตราพิสมโยเนียโตสุโภชังตัดโสปนิสยาจะยาญาอายายมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาธการโร โยจักขุมาโมหะพัลาปะกัตโทสามังว่าพุโทโธสุขโตว,วิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจะย,ยันโตปาเปสีเขมังเชนตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีราษานะนมามีโลกัสา,า,านาถาญจะวินายากันจะ ตันเตชะสเตชยาสิทธิที่โหตูสัพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยะตสาสถุท่าเสสีโลกะสะวิสุทธิ์ที่มักคังนินยานิโกธรรมมาธารสถารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสเตชยาสิทธิโหตูสพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธรรมมาเสนาสุขตานุโคโยโลกสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโย สันโตสยังสันตินิโยชชโกจะ สวาขาแต่ทรมังวิธีตังกาโรติสังคังวรันตังาศาีลสานะมามิพุทธ,ธานุพุทธ,ธังสามาสศีลาทธิถิงตันเตชะสเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมินตุหน้าโมอรหัโตสมาสมพุทธ,ธาสนนามิเหศีโนน้าโมอุตตมะธรรมมาสสวาขาตเสวะเตนิทานโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิทธินโนนาโมโอมาตายารัตสะรตนตยะสะสาธุกังหน้าโมโอมากาติตาสาตสาวัฏถุตยะสปิหน้าโมการับปภาเวนะวิฆาชันตุปั ชะวานาโมการ,ราลุมาเวนาสุวัตถิโหตุสัพพทานาโมการ,ราาัสาเตเชนาวิธีมีโอวิเตชาวา